ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน
บิณฑบาตเลยดิ
ไปบิณฑบาตแล้วโอ้โหรีบไปไหนล่ะ จะรีบ ไปบิณฑบาตที่ไหนนี่มัน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอง
ฮะ เป็นเล่นไปนะ
จริงๆ หลวง นะผมไม่ได้โกหก 2 ทุ่มมาเองจะรีบไปไหน
เอ้ยพูดไปเล่นไปนะ
เนี่ยแล้วไปเดินตามออกไปข้างนอกแล้วพี่บอส ไปแล้ว จะรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห นี่มันกี่ทุ่มเองนะ ดีนะขี่มาว่าเห็นแล้วว่าจะเดินไปไหนแน่เลยเนี่ย กลับไปนอนต่อ ตั้งรายการนู่นตี 5นู่น กลับกุฏิก่อนกลับกุฏิก่อน
จะไปบิณฑบาตนึกว่ามัน6 โมงแล้ว
แล้วสุดท้ายมันกี่โมงที่ตรงนั้น
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม ทำไมถึงว่า6 โมง
ก็มันพอเลิกงานนี่ปุ๊บไปผมก็ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นกุฏิ
ขึ้นกุฏิแล้วก็สวดมนต์ทำวัดเสร็จก็ เอนหลับ
เอนหลับไปเลย
ไปตื่นมาอีกทีก็โอ้โห6 โมงแล้วนี่หว่า
ตื่นมานึกว่า6 โมงแล้วเลยรีบแต่งจีวรใส่จีวรออกบิณฑบาตเลย
จ้ะ ไปบิณฑบาตไปออกไปนู่น
แล้วหลวงน้าเดินไปอ่ะไม่เอะใจเอ๊ะทำไมไม่มีร้านค้าเปิดไม่มีใครเปิด
ยังไม่ถึงออกจากวัดเลยโยมมันไปแค่ตรงนี้พอเจอสวนโยมบอลพอดี
โยมบอลนี่คือใคร
โยมบอลคนที่วัน
อ๋อคนที่วัดเนี่ยนะเขาไปทักหลวงน้าพอดี
นี่ บอกหลวงพ่อจะไปไหน
ว่า แล้วหลวงน้าบอกว่าไง
จะไปบิณฑบาต
แล้วโยมบอลเขาว่าไง
มันเพิ่ง2 ทุ่มเองนะลุง